สวัสดีค่ะทุกคนนี่ค่ะ วันนี้หญิงจะพาวันนี้หญิงมาส่งของนะคะ แล้วก็เราขอแวะมาชมสถานที่เขานิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเราไปเดินกัน โอ้ทุกคน นี่ค่ะ ถึงแล้ว นี่ค่ะทุกคน อืม นี่ค่ะ น้ำตกนะคะ น้ำตก โอ้น้ำเชี่ยวมากเลยอ่ะ อืม น้ำน่าเล่นไหมคะนี่ น้ำมันมาจากเขานะคะ อันนี้คือน้ำตกท่าเส้นนะคะ น้ำตกท่าเส้น นี่ค่ะตอนหน้าฝนนะคะ น้ำจะไหล แรงนะคะ มาเล่นก็ต้องระวังด้วย หินก็ลื่นนะคะ เนี่ย โหยน้ำน่าเล่นมากเลยอ่ะ แต่ทีเนี้ยมาคนเดียวโอ้เสียวเลื่อนก็เสียว นี่ค่ะทุกคน อันนี้เป็นชั้นล่างนะคะ ชั้นล่าง เมื่อกี้ที่ถ่ายให้ดูคือชั้นบน โอ๊ย แต่มันยังมีบนกว่านั้นอีกนะคะ อืม โอ้เดินต้องระวังอะค่ะทุกคน มาจ้ะเดี๋ยวเรามาต่อเดินบนสะพานกันนะคะ มีความเสียวนิดๆนะคะ ทุกคนดูดิ มันก็สูงอะนะ เนี่ยค่ะ ต้องเดินแนวกลางไว้หน่อยหนึ่ง <laughs> เสียว นี่ค่ะ บรรยากาศดีมากๆเลยอ่ะ